ขีปนาวุธ พี เอ ศูนย์ สาม เป็นระบบขีปนาวุธที่มีความสามารถในการยิงหลายลูก พร้อมกันในระยะทางไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร จากตำแหน่งยิงขีปนาวุธชนิดนี้สามารถทำลายที่หมายทางยุทธศาสตร์ และที่ตั้งกำลังทางทหาร ซึ่งกองทัพได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ในการปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง และมีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชนิดนี้แต่เพื่อไม่ประมาทในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือน ขอให้ระมัดระวังการถูกโจมตีที่ไม่พึงประสงค์นี้ ขอให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนก และติดตามการแจ้งเตือนจากทางการไฟสัญญาณของรถตำรวจ ข้อควรระวังไฟสัญญาณของรถตำรวจ หนึ่ง คอยตรวจสอบข่าวสารและการแจ้งเตือนจากทางราชการ สอง หากท่านอาศัยอยู่ใกล้พื้นที่สำคัญ หรือมีความเสี่ยงสูง ควรเตรียมการป้องกัน โดยการหาที่หลบภัยในที่ปลอดภัย สาม การรักษาระยะห่างจากจุดที่อาจเป็นเป้าหมาย หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ที่อาจเกิดการโจมตีเมื่อได้รับการเตือน สี่ ขอให้ประชาชนทุกท่านติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และหากมีการประกาศภัยพิบัติ หรือสถานการณ์ฉุกเฉิน ควรปฏิบัติตามคำแนะนำจากทางการอย่างเคร่งครัด